เอาละค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะคะ อยู่กับทิชาที่นี่ MellowPop ในช่วงของ Asia Station นั่นเองและแน่นอนนะคะ ตอนนี้ต้อนรับเลยดีกว่ากับ WOLF HOWL HARMONY ค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ
มาอยู่กับ MellowPop อีกครั้งหนึ่งจริงๆเคยมากันไปแล้วเนาะแต่ว่าปีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งยังไงอยากให้หนุ่มๆเนี่ยแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าค่ะ
多分去年みんなも来たと思うんですけど、またちょっと自己紹介お願いします。
โอเคพวกเรา Wolf Harmony from Exile Tribe
Wolf Harmony from Exile Tribe.
อ่ะแนะนำตัวทีละคนกันหน่อยดีกว่านะคะ自己紹介お願いします
一人ずつです。
โอเคครับผมเรียวจิครับ
ขอใช้
อาหารโปรดคือผักบุ้งไฟแดงครับ
อาหารโปรดคือผักบุ้งไฟแดง
เอาเหรอ มีบอกอาหารโปรดด้วยปังมากต่อเลยค่ะ
สนุกด้วยกันนะครับ
อ่าสนุกด้วยกันนะคะใครต่อดี
次は
โอเคผมฮิโรโตะครับชื่อเล่นชื่อคุกครับ
กุ๊กกุ๊กเหรอ
คุก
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 ครับ
กุ๊กกุ๊กค่ะ
อ
yeah
ชื่อเล่น
ืม
คุกครับผมชอบกินข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ
ที่สุดครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พูดแล้วหิวเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะด้านหลังกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับผมกินนะครับผมชอบข้าวมันไก่นะครับ
อืม
ยินดีได้รู้จักครับ
โอเคคนนี้ชอบข้าวมันไก่นะคะชื่ออะไรนะขออีกทีได้ไหม
お名前をもう一度お願いできますか？
ギーちゃん
กี้เหรอคะ
กี้จังค่ะ
ギーちゃん
อ่าโอเคค่ะคนสุดท้ายค่ะ
สวัสดีครับผมซูซูกิครับอยากชาหมูแดงเวลโลครับ
อยากเจอหมูเด้งเร็ว
ชอบกินเหรอคะหมูแดงอ๋อหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูแดง
ชอบอยากเจอหมู
ね
หมู
เด้ง
Yeah,
แดง
ไปเจอมายัง
I like หมูแดง
<laughs> อยู่ไรหมูเด้ง
見ましたか
あ、まだ見れてないです。
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
อ๋อเหรอชอบหมูเด้งนะคะชอบมากเลยนะตัวแต่ละคนก็จะบอกว่าสิ่งที่ชอบของแต่ละคนกันไปจะได้ทำความรู้จักได้ดียิ่งขึ้นนะคะครั้งนี้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งถามหน่อยดีกว่าว่าไปทำอะไรกันมาบ้างรอบนี้
またタイに戻れてどこに行ったりしましたか？
あ
どこに
あ、
Oh.
行きましたか？
サイアム
サイアン
สยาม
and カオサン
カサン
ข้าวสารเหรอ คะ
yeah, and パタヤ
โอ้โห
パタヤ。いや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 。
yeah.
แต่ละที่นี่สุดๆทั้งนั้นเลยแสดงว่าไปเล่นสงกรานต์มาแน่ๆเลยใช่ไหม
水かけ祭り参加しましたか？
Oh, Songkran, yeah.
Yes! ソンクランイベント。
Yes.
ชอบไหมคะ
じゃあ、
好きですか？
いやもう 大
Yeah.
Yeah.
好きです。
Yeah, I love it. I love it.
ใช่ไหม
いや
เอางี้ที่ไปมาน่าจะไปสยามกับเมื่อกี้ที่ไหนนะ
ข้าวสาร
เออชอบที่ไหนมากที่สุดระหว่างสองที่นี้
สยามとカオさんはどちらの方が好きですか？
あ
Oh.
選べないです。
เลือกไม่ได้ค่ะชอบทั้งคู่เลย
どっちも大好きです。
いや
เปียกทั้งตัวเลยไหมคะ
いや、
濡れましたか？
ยากมากยากม
Yeah.
เปียกมาก
まあまあ
ยากมาก
าก
まあまあ。
まあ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 。
มามา
ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยไหมที่ได้มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ประเทศไทย
タイのソンクランは初めてですか？
のは、
Oh.
2回目。
ครั้งที่สองค่ะ
อ๋อเหรอ ครั้งที่สองแล้วเหรอคะ
うん。
อ๋อประทับใจอะไรที่สุดในเทศกาลนี้
一番感動したことはソンクランでは。
ソンクラ、
นั่น でしょうか
Oh.
ああ、なんていうの、
รดน้ำ
水をかける、
年上の方とか
ああ、
あ
仏。
อ่า
仏像に、
ที่รดน้ำพระพุทธรูปค่ะ
ส่งน้ำพร
ส่งน้ำพ
うん、
ะใช่ไหมคะ
ระ
あれは初めて経験して、すごく素敵な文化だと感じました。
ได้ลองทำเป็นครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีมากเลยค่ะ
อืมจริงๆเวลาส่งน้ำพระเขาจะให้แบบอธิษฐานด้วยนะขอพร
じゃあ、うんふん。ああ、
ได้ขอพรอะไรกันบ้างหรือเปล่า
なんかその水かけてなんかかけしながらそのお祈りとかしたんですか？
うん。
うん。
なんか何お祈りしたんですか？
あー、このイベントがうまくいきますようにと、みんなが怪我しないように。
อ่า
ขอให้งานนี้ผ่านไปด้วยดีทุกคนปลอดภัย
ค่ะ อ่าแน่นอนว่าหนุ่มๆนอกจากจะมาเล่นน้ำสงกรานต์แล้วเนี่ยเราก็มีการโชว์นะคะมีร่วมแบบว่า
ใช่
on stage นะคะที่งานอะไรนะเอ่อ
何のイベント出たんですか？
スーパーフ
スーパーフリー。
Super Fit
リーが、
โอเคนะคะเป็นยังไงบ้างกับการแบบขึ้นคอนเสิร์ตในช่วงวันสงกรานต์คะแตกต่างจากตอนที่แบบขึ้นคอนเสิร์ตในวันปกติหรือเปล่า
まあ普通のライブとソンクランの時のライブ何か違うところとかありますか？
<laughs> もうめちゃくちゃ
あ、全部違います。
Oh.
แตกต่างหมดเลยค่ะทุกอย่าง
めちゃくちゃ違いますよね。
ข้างหลังมีอะไรอยากพูดไหมคะ
เปียกมาก
เปียกมาก
ซูเปอร์เปียกมาก
ซูเปอร์เปียกมากค่ะ
スーパーピア。
ซุปเปอร์เปียกมากเขาบอกแต่ว่าแบบมีลื่นมีแบบล้มหรืออะไรอย่างนี้บนเวทีไหม
転んだりとかはありましたか？大丈夫ですか？
あ、大丈夫
あ、ไม่
โอเค
です。
เป็นไร
ไม่
โอเค
ไม่เป็นไรนะคะแล้วได้เจอแฟนๆชาวไทยเป็นยังไงบ้างคะรอบนี้
เป็นไรค่ะ まあ、今回がタイのファンの方が会えたと思うんですけど、どうだったんですか、今回は。
いや、めちゃくちゃ嬉しかったですよ。
อืม
So excited.
最高でした。超楽しかったです。
ดีใจมากค่ะสุดยอดมากเลยสนุกมาก
อ่า
いや、
นะคะก็เป็นความรู้สึกที่ได้มาเจอกับแฟนๆชาวไทยในรอบนี้เนาะและแน่นอนนอกจากจะมาเจอแฟนๆชาวไทยเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกันแล้วนะคะยังมีอัลบั้มใหม่มาฝากกันด้วยนะคะอ่ะพูดถึงอัลบั้มนี้กันหน่อยดีกว่าชื่ออัลบั้มว่าอะไรคะ
まあ、新アルバムも持ってきたと思うんですけど、そのアルバム名は何の名前ですか？
これは、ウルフという名前を付けさせていただいて、This is simple and avant-garde. It's tame.
ก็คืออัลบั้มนี้นะคะจะชื่อ
Yeah.
Wolves ค่ะ จะเป็นอัลบั้มที่แบบสื่อถึงความเป็นผู้นำค่ะ การพัฒนาก้าวหน้าไปค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยในอัลบั้มมีทั้งหมดประมาณกี่เพลงคะ
うん。
何曲ありますか？
これは
12、
12曲ですね。
11。
あ、11曲です。
11เพลง
11เพลงเลยเหรอใช้เวลาทำนานไหมคะในอัลบั้มนี้
どれくらい時間かかりましたか、このアルバムは。
3ヶ月ぐらい、構想含めるとでも半年間ぐらいは。
อืม
ถ้าจริงๆประมาณ3เดือนแต่ถ้าเกิดว่ารวมทั้งหมดแบบ process ทั้งหมดจริงๆน่าจะประมาณครึ่งปีค่ะ
อืม ครึ่งปีเลยครึ่งปีที่ทำกันมานะคะก็เชื่อเลยว่าหนุ่มๆแบบทุ่มเทกันมากๆคราวนี้อยากจะรู้คอนเซปต์เพลงในอัลบั้มนี้หน่อยได้ไหมว่าเพลงที่จะได้ฟังเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ประมาณไหน
うん。
このアルバムの曲のコンセプトについてちょっと教えていただけますか？
そうですね。このアルバムのコンセプトは、シンプルにウルフというテーマを掲げることで、ファーストアルバムということで、僕たちのこのファーストアルバムが聴いてくださった方の僕たちの名刺代わりになるような、そんなテーマを掲げて、今回は制作させていただきました。
ค่ะก็ชื่ออัลบั้มเป็นชื่อ Wolf ด้วยเขาก็อยากจะให้อัลบั้มเนี้ยเป็นอัลบั้มที่ถ้าสมมติว่าคนทุกคนมาฟังเขาอะค่ะก็จะได้รู้ว่าตัวตนของพวกเขาจริงๆอะเป็นยังไงจากอัลบั้มนี้เลยเพราะเป็นอัลบั้มแรกของเขาค่ะ
อืม อ่า
うん。
พูดถึงตัวตนจริงๆของแต่ละคนอยากจะให้ present หน่อยดีกว่าว่าจริงๆอ่ะในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยเป็น character ไหนบ้าง
じゃあ
うん。
そうしたらみんなメンバーが多分それぞれのキャラクターが持ってるだと思うんですけど、自分がどんなキャラクターだと思いますか？
เอ
キャラクター、
อ๋อ character
๊
あ
ใครกันดี
セクシー
Sexy and
sexy sexy
<laughs> セクシー。
sexy and variety.
Variety คุณซูซูกิ
อ๋อ
<laughs>
จะเป็นแบบว่าเซ็กซี่
Yeah.
and variety
Sexy and yeah, variety.
variety ในที่นี้คือตลกด้วยไหม
<laughs>
バラエティっていうのが面白い。
Yes.
Mm-hmm.
อ่
ใช่ค่ะ
自
า
Humor, humor.
分でユーモア yes.
อ่าโอเคค่ะอ่ะโอเคเซ็กซี่ variety
Yeah, variety.
Crazy.
crazy เหรอคะ
Yeah,
crazy
เพื่อนๆเห็นด้วยไหม
crazy boy.
crazy ไหม
みんな賛成ですか？
え、
Crazy ไหม
いやいやい やいやいやいや。
Yes, yes, yes.
Yeah, so
ムードメーカー。
ムードメーカー。
crazy.
うん。
Mood
อืม
Yeah.
maker ค่ะ
อ๋อเป็น move maker
Mood maker สร้างบรรยากาศ
อ่าโอเค สร้างบรรยากาศต่างๆให้มันแบบสนุกสนานเนาะอ่ะแล้วด้านหน้าทั้งสองคนล่ะคะเป็น
うん。
character ไหน
น่ารัก
น่ารัก
น่ารัก末っ子、末っ子です。一番年下。
โอ
เป็นน้องเล็ก้ที่สุดค่ะแล้วก็น่ารักมาก
อืมน่ารักไหมคะ
かわいいですか
Oh,
Yes.
I don't know. <laughs>
<laughs>
<laughs> เพื่อนบอก yes
変なよ。
He's so cute.
So cute.
Yeah.
โอเคอ่ะคนสุดท้ายแล้วเราเป็น character ไหนดี
リーダ
Leader?
leader
Yeah, yeah.
ー、男らしい。
うん。
อื
เป็นแบบ
ม
ハンサム
ความเป็นผู้ชายแล้วก็หล่อ
ああ、
อืม
Very handsome.
handsome คิดว่าแฟนๆ
恥ずかしい。
น่าจะเห็นด้วย <laughs> ตอนนี้แฟนๆ ดูกันอยู่เยอะเลยนะคะ ตอนนี้แฟนๆ ดูทั้งผ่านทาง Facebook ของเรา YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ ทักทายทุกคนเลยยังไง ใครที่เป็นแฟนคลับของ WOLF HOWL HARMONY อยู่แล้ว อยากจะเมาส์มอย หรือว่ามีคำถามอะไรที่อยากจะฝากถาม ถามเข้ามาได้เลย หรือว่าใครจะส่งของขวัญก็ส่งมาได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ พูดถึงอัลบั้มไปแล้ว คราวนี้มาพูดถึงตัวเพลงบ้างดีกว่า มีซิงเกิลเปิดตัวอัลบั้มนี้ไปแล้วเรียบร้อย เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
このアルバムのタイトルソングは何の曲ですか？
タイトルソングは
爆音。
爆音 ですね。
Back on.
BAKUON
บาคูอง
เพลงบักโอนค่ะ
いや、爆音。
บาคูองเป็นเพลงที่พูดถึงเกี่ยวกับอะไรคะ
爆音の内容は何についてですか？
でも、
爆音は、僕たちウルフが通るから道を開けろという強い意味のメッセージが込められていて、僕たちがこの音楽業界にチャレンジする上での、心なんだろう、心意気というか、僕たちの意思表示みたいなものが詰められた楽曲になってます。
ก็จะเป็นเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของพวกเขานะคะ เป็นเส้นทางของ Wolf ค่ะที่แบบจะแบบเหมือนไปสู่เขาเรียกว่าอะไรวงการบันเทิงหรือว่าอะไรทั้งอย่างที่เป็นเหมือนโลกอุตสาหกรรมแห่งนี้เขาก็จะเป็นผู้บุกเบิกในวงการนี้เองค่ะ
อืม โอ้โหเพลงมาแบบปลุกใจสุดๆเลยแล้วแนวดนตรีล่ะคะเพลงนี้จะเป็นแนวไหน
今回の音楽はどんな系の音楽ですか？どんなジャンルですか？
今回は僕たちの楽曲の中でも一番なんだろう、パワフルな楽曲というか、一番勢いのある楽曲になっていて、
うん。So energetic.
その中でもバイレファンキっていうブラジリアンファンクとも呼ばれているジャンルも取り入れて、さらに R&B だったりとか、いろんなこのスタイルがミックスしていく面白い楽曲になってます。
อืม จริงๆเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ถือว่าค่อนข้างจะเป็นแนว powerful ของเขาเลย แล้วก็เขาผสมแบบแนวเพลงหลากหลายมากค่ะ
อืม
ก็จะมีทั้งแนว funky แล้วก็มีแบบ Brazilian funk แล้วก็จะมีตัวที่เป็น R&B อะไรพวกนี้ผสมอยู่ด้วยทั้งหมดค่ะ
โอ้โหก็คือแบบว่าผสมผสานหลายๆแนวแต่ว่าทำออกมาแล้วมันลงตัวออกมาเป็นเพลงนี้นะคะซึ่ง MV ออกมาแล้วด้วยอ่ะเล่าถึง MV ให้ฟังหน่อยดีกว่าว่า MV เนี่ยเป็นเรื่องราวประมาณไหนคะ
ミュージックビデオも出ただと思うんですけど、ミュージックビデオの中にはどんな内容でしたか？
おー。
うん。
そうですね、ミュージックビデオでも日本で活動されてる、ダンサーのプロダンサーのチームのライフルアルトリズムさんというチームがいらっしゃるんですけど、そのチームにも一緒に MV に出ていただいて、一番踊ったミュージックビデオになっています。
Dancing.
ในครั้งนี้นะคะตัวมิวสิกวิดีโอเขาก็จะมีทีมแดนเซอร์ของเขาที่ทำกิจกรรมด้วยกันมาด้วยค่ะมาเต้นอยู่ในเพลงนี้ด้วยแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เขารู้สึกว่ายากที่สุดตั้งแต่เต้นมาค่ะ
อืม จริงว่าแสดงว่าซ้อมเต้นกันหนักไหมเพลงนี้หรือว่าใช้เวลาซ้อมนานไหมคะ
ダンスの練習がどれくらい時間がかかりましたか？
อืม
ああ、
ああ、2ヶ月ぐらい ?2 months?
Two months.
2
2 เดือ
うん。
months.
นค่ะ
Yeah.
อืมประมาณ 2 เดือนยากไหมคะ
ประมาณ 2 เดือน
Yeah.
難しかったんですか？
So difficult.
Yes, yes.
Yes.
Yeah.
อื
Difficult.
มมันดูแบบใช้พลังเยอะด้วยทุกครั้งที่เต้นเสร็จคือแบบเหนื่อยเลยไหมสำหรับเพลงนี้
なんか結構力とかは使うんじゃないですか。で、疲れますか？
うん。
あ、めちゃくちゃ疲れます。
เหนื่อยมาก
そうですね。
อ่า
<laughs>
เหนื่อยมากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแฟนๆลองไปดูกันได้นะคะก็เป็นหนึ่งเพลงที่แบบดูแล้วแอบจะต้องแบบโยกตามนิดนึงอ่ะเพราะว่าเป็นเพลงที่สนุกมากๆเลยทีเดียวเห็น MV ออกมาอลังการมากเลยใช้เวลาถ่ายทำกันนานไหมคะ
撮影時間はどれくらいかかりましたか？
Music video?
อืม yes
Yeah, あー
20 時間くらい。
20時間
うん。
うん。
丸1 日。
12
โอ
ประมาณ1วัน20ชั่วโมงค่ะ
้ หนึ่งวันเต็มๆเลยเนาะแล้วก็มันจะเป็นซีนที่แบบมี movement ทั้ง MV เลยเท่าที่สังเกตได้มีซีนไหนที่แบบเราชอบที่สุดไหม
一番好きなシーンはどのシーンですか？
好きな
อืม
ああ、
シーン。
ทีละคนเลยก็ได้นะ
一人ずつでも。
はいお願いします
ああ、いいですか。
うん。
OK、じゃあ僕は
うん
OK。
最後にみんなで踊ってるシーンで、みんなでこう前に進んでいきながら踊っていくシーンがあるんですけど、そこがめちゃくちゃなんだろう、集団でその一気にこう攻めていくみたいな感じがして、すごく好きです。
จริงๆตอนช่วงสุดท้ายของ MV ค่ะจะมีที่เขาเต้นเป็นกลุ่มแล้วก็แบบเดินขึ้นไปข้างหน้าพร้อมกันพร้อมกับเต้นด้วยค่ะอันนั้นนะเหมือนแบบเป็นการเขาเรียกว่าอะไรบุกเบิกออกไปเป็นกลุ่มเขารู้สึกชอบซีนนั้นมากที่สุดเลยอะ
ค่ะ เออมันจะดูแบบมี power เนาะสำหรับ
なんかpowerful のシーン
Yes.
เนาะเนาะอ่ะโอเคค่ะคนต่อไปค่ะ
Like a dancing,
อือหือ
dancing,
อืม
quick dance.
ตอนที่เป็น quick dance ค่ะ
อ่าชอบเป็น dance scene นะคะด้านหน้าล่ะคะ
あー僕のパートなんですけど、ラップパートで、僕がイメージしたのが、Like Wolf part? いや、俺らペロリータゲルこのゲインで、こう、なんか、すごいブレスがかかったりとかっていうとか、すごいイメージしました。Like wolf.
ท่อนแรปของเขาอะค่ะด้วยความที่ว่าตอนที่เขาร้องท่อนนั้นตอนที่ถ่ายท่อนนั้นเขาจะมี
ค่ะ
image ว่าตัวเองเป็นหมาป่าไปด้วยเขาก็เลยทำแบบเหมือนการแสดงออกก็จะเป็นแบบที่เขาโชว์เมื่อกี้อะค่ะเขารู้สึกชอบ
อืมอืม อื
part นั้นเป็นพิเศษ
じゃないか。
ม
ค่ะ
อ่าก็จะชอบ part ไหนที่สุดเนาะอ่ะน้องเล็กของเราล่ะค่ะชอบ
うんふん。
part ไหน
そうですね。僕はドローンを使った
ああ。
シーンがあるんですけど、そこはみんながその受け継いでいく
อืม
シーンになっていて、もう誰一人が失敗したら成功しなかった撮影でもあるので、そこはすごい自分にとってお気に入りです。
Yes. One cut.
จริงๆมันจะมีซีนที่เขาใช้โดรนถ่ายด้วยค่ะซึ่งซีนนั้นพอมันเห็นภาพรวมทั้งหมดถ้ามีใครทำพลาดคนหนึ่งมันก็จะต้องถ่ายใหม่หมดใช่ไหมคะเพราะงั้นเขารู้สึกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ยิ่งใหญ่มาก
จริง
one cut です ね
One cut, one cut.
ถ่าย one cut นะคะ
Yeah.
สุดยอดมากๆปรบมือให้กับหนุ่มๆหน่อยไหมคะออกมาดีมากๆเลย
Yeah.
MV เพลงนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เก่งมากๆเลย
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะพูดภาษาไทยชัดมากเลยนะ
タイ語のなんか発音が上手ですね。
โอ
ว้าว
ว้าว
้ 完璧ですโอเคนะคะมาต่อเลยดีกว่านะคะอ่ะตอนนี้สำหรับ
ありがとうございます。
MV เพลงนี้เนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนลุคกันด้วยเท่าที่เห็นนะคะคือหนุ่มๆอ่ะจะเป็นผมแบบผมสีทองหมดเลยแต่เป็นทองคนละเฉดกันอยากรู้ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นลุคนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่า
うん
まあ、みんなが全員が多分髪染めただと思うんですが、今金髪で、まあ、その
ใช่
อืม
今のスタイルがどうだと思いますか？好きですか？
あーロマイ
รอ
ロマイ
No,
รอรอรอ
no, ไม่ โลไม้โลไม้
よかったです。でも
ชอบไหมคะ
自分たち自身も僕たちが結成されたばっかグループが結成されたばっかりの時に、みんなで髪色を一回揃えたことがあったんですけど、
Silver hair.
はい、Silver
うん。
Wolf、
อื
Yeah.
ม
それをもう一回やれた感じがして、すごく自分たち的にもなんかまた初心に戻るじゃないですけど、すごく新鮮な気持ちになれています。
Mm-hmm.
ก็จริงๆอะค่ะก่อนหน้านี้ตอนที่วงเขาแบบออกมาใหม่ๆก็จะได้มีตอนที่เขาทำผมเป็นสีเดียวกันด้วยครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นผมเป็นสีเงินค่ะพอได้แบบกลับมาทำสีผมสีเดียวกันทั้งวงนี้เราก็รู้สึกเหมือนกลับไปในความรู้สึกเดิมๆแต่ว่าแบบไม่ใช่ย้อนกลับไปแต่ก็เป็นความรู้สึกแปลกใหม่ในความเดิมๆด้วย
ค่ะ โอ้ ค่ะ อ๋อ โอ้โหมันมีความลึกซึ้งอยู่ในนั้นสุดๆไปเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าลุคนี้คือหล่อมาก
อ๋อ
ทุกคนเลย
ขอบคุณครับ
No พี่ครับขอบคุณครับ
หล่อมากทุกคนเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามันมีอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่แฟนๆได้ดูแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาดูเป็นแบบคนไทย100%ไปแล้วจากการร้องเพลงไทยแล้วร้องออกมาได้ดีมากๆด้วยจำได้ไหมว่าตัวเองร้องเพลง cover อะไรไป
この前に皆さんのタイ語の曲がカバーしたと思うんですけど、何の曲でしたか覚えてますか？
Cover あ、チリバードさんの1000ページをカバーさせていただいたんですけども、
เทไหม
เป็นเพลงเซนเพ
คิดถึงไหมถึง
คิดแต่ไม่ถึงค่ะของ
อืม
คิดถึงไหม ถึง
Tilly Bird
ใช่ไหม
เป็นเพลงดังมากๆเลยนะที่นี่นะคะเอางี้
とても有名な曲です。
ใช
ใช่
่
อืม
ใช่
ถ้างั้นอยากให้ร้องให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมจำได้อยู่หรือเปล่า
ちょっと歌っていただけますか？
OK か
โอเคโอเคครับ
โอเคโอเคมาค่ะ
<coughs> อ่า Okay, you ready?
Let's go.
อืมอืม
Okay, I'm ready.
โอเค
Okay, let's go. Five, six. บอกว่าคิดถึงกันเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ฉันไม่คิดได้เห็นใจไหม
เอ้ย
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราลอยมาแค่รู้พักตรงนั้นฉันคงมีน้ำตา
うわ
รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
สุดยอด สุดยอดเลย จะบอกว่าขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้
そのとてもすごかったです。ケイトがもうちょっと立っちゃったんです。
わあ。ああ。
ใช่ขนลุกเลย
ロマイ
ครับ
สุดยอดคือเอาจริงๆหล่อมาก
ロマイ<laughs>
วงนี้คือเป็นยังไงเป็น
ครับ
main voice กันทั้งวงเลยเหรอคะ
え、みんな全員メインボーカルですか？
いや、全
Yeah.
全員メインボーカルです。
ボーカル。
ร้องเพลงเพอมากทุกคนเลยอ่ะ
ใช่ครับ
皆さん歌声とっても素敵です。
ใช่
わあ、ครับ
สุดยอดเลย
ครับ
โอ้โห ฟังสดๆแบบนี้ยิ่งประทับใจเลยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแฟนๆแบบถ้ามีโอกาสให้เขามาเล่นสดที่เมืองไทยอ่ะ อยากจะให้ได้ดูสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าร้องสดก็ปังขนาดนี้ แล้วเรื่อง performance นะ แอบไปดูมาแล้วเต้นกันดีมากจริงๆ อันนี้แบบยกให้จริงๆ ขอปรบมือให้สักทีได้ไหมคะ ประทับใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ประทับใจมากๆเลยนะคะ
感動してます。
ใช่ใช่
ああ、ครับ
ว้าว
สุดยอดเลยนะคะอ่ะไหนๆร้องเพลงไทยชัดขนาดนี้แล้วลองมาพูดภาษาไทยกันบ้างดีกว่า
よかったです。
เออเดี๋ยววันนี้มีคำภาษาไทยที่แบบว่าเผื่อเอาไปใช้ได้ตอนนี้กำลังฮิตเลย ตอนนี้มันมีประโยคนึงที่ฮิตมากก็คือจุดจุดจุดใกล้ฉัน รู้จักคำนี้ใช่ไหมเอออ่ะก่อนหน้านี้เคยได้ยินอะไรใกล้ฉันกันมาบ้าง มีไหม
ไปใหม่กัน
ไตใหม่เลยไตใหม่คืออะไรคะ
กินของเผ็ดมาก
กินของ <laughs> ใช่ คือมันจะมีคำว่าใกล้ฉันเข้ามานะคะ
ใช่ไหม
เช่นสมมุติตอนนี้เราแบบอาจจะฮิตอะไรอยู่สักอย่างก็ได้ เช่น คนญี่ปุ่นใกล้ฉัน เรารู้สึกว่าคนญี่ปุ่นกลุ่มนี้แบบถูกใจเรามากเราจะใส่คำว่าใกล้ฉันเข้าไป ถ้าจะให้หนุ่มๆลองคิดสักหนึ่งประโยคที่เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆตอนนี้ แล้วใส่คำว่าใกล้ฉันเข้าไปข้างหลัง อยากจะพูดคำว่าอะไรดี
まあ、最近がタイでは流行っている言葉があるなんですけど、まあ、
อืม
ใช่
ไก่ฉันという言葉で、ただそのไก่ฉันの
ได้ใช่
外車。
前に、はい、
ไปฉัน
ได้
ไก่ฉันの前に何かの言葉が入れて、何々にไก่ฉันで、ไก่ฉันという意味は隣にあるものみたいっていう感じなんですけど、
外車外車。うんうんうん。
うん。
例えば、日本人会社とか、今が日本の方が私の隣にいますよ
ああ、
はいはいはい。
外車
っていう感じで、
ああ。
อืม
そんな感じですね。はい。
อืม
ได้ได้
ใกล้
外車
外車
で、
ฉัน
外車
外車。
そうですね。その近くに誰か何かあるみたいという感じで、その
ได้
ああ。
前が何かみんな入れたりとかはしてもらいたいと思います。
ああ、
ใช่
外車
OK。Love Let 外車。
外車。
Love Let ま、we
Our phonics
fun name, our fun name.
เป็นชื่อแฟนคลับเขา
อ๋อ ชื่อแฟนค ลับ
Love Let 外車。
ชื่ออะไรนะ ขออีกทีได้ไหมคะ
Love Lake
Love
Love Red
Love Red
Love Red เหรอ คะ
Love Red
Yeah.
外 車
Love Red ใกล้ฉัน เอ้ยได้น่ารั
ああ、
ก Love Red ใกล้ฉันอ่ะมีอะไรแบบอยากจะใส่ใกล้ฉันไหม
ปีซูไกฉัน
<laughs> ได้ได้ได้พี่สุใกล้ฉัน
Yeah <laughs> ปีซูไกฉัน
อ่ะโอเคค่ะหนุ่มๆด้านหน้าล่ะคะ
ใช่ใช่
คุก外車
ครูใกล้ฉัน
Yeah.
เฮ้ยง่ายดีนะครู
外車
領事外車やめてね。
ใกล้ฉัน ใช่ใช่ใช่
ปีซูไกฉัน
ห้ามเดียวจิใกล้ฉัน
โอเคโอเค
リュウジ会社はダメです。
โอเคครับ นาราคุณไกชัง
โอ้
โอ้
คนน่ารักไก
ย
ก็
ฉัน
คนนาราไกชัง
น่ารักไงช่าง
บ้าบอบอขอบคุณค่ะ <laughs> น่ารักมากเอาไปใช้ได้นะคะหรือว่าขออีกหนึ่งคำอันนี้ง่ายมากบอกเลยว่าคนไทย100%ไว้พูดกับแฟนๆคนไทย
คน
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 ไทย
ไทย
คนไทย
ไทย
100%
100%
ใช
100%
100%
่
คนไทย
タイ人100%。
โอ
โอ้ คนไทยคนไทย
คนไทย
คนไทย 100%
100%
100%
100%
100%
เผื่อแบบไปที่ไหนแล้วมีคนชมว่าแบบอุ้ยพูดภาษาไทยชัดจังเลยตอบเข้าไปได้เลยว่าคนไทย100%
なんか例えばもしその、まあ、褒められた時とかタイ語上手ですねと褒められたらคนไทย100%と答えます。
ああ
คนไทย 100%
Yeah.
ดีไหมดีไหม
คนไทย 100%
น่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะ
คนไทย 100%
คนไทย100%เห็นไหมเขาพูดไทย
คนไทย
คนไทย 100%
ชัดมาก นี่เอาพูดถึงหนุ่มๆ
Yeah.
มาที่เมืองไทยกันหลายรอบแล้วเหมือนกันเนาะอยาก
I remember.
อือฮึ
จะถามถึงความประทับใจกับเมืองไทยหน่อยดีกว่ามาเมืองไทยประทับใจอะไรที่สุดคะ
タイで多分何回も来たと思うんですけど、一番感動したことは何ですか？
ああ。
うーん。
タイにも感動した。
皆さんが、その、全員、ทุกคน
อืม
ไม่เป็นไรの
อืม
その、気持ちがあるというか。
คนไทยจะมีความรู้สึกที่ว่าไม่ว่าทำอะไรก็แบบไม่เป็นไรเป็นคนแบบเหมือน
あ
อืม
ปลอบโยนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เนาะคนไทยเป็นคนง่าย
まあタイ人はなんかチルっていうか
あ。
ๆเออไม่เป็นไร
うん。
ああ。
อย่างเงี้ยเนาะ
Party people.
อื
いや いや
Yeah, Thai people.
เป็นคนแบบคนไทยแบบคนไทยใจดี
いやいや。
คนไทยใจดีนะคะอ่ะโยจิล่ะคะ
ライブをさせていただいたりもしてるんですけども、みんな dancing がすごい熱くて、なんか僕たちもライブをしててすごい気持ちいいというか、本当に音楽が好きなんだなっていうのをすごい感じます。ここに感動しました。
คนไทยค่ะเวลาที่เขาร้องเพลงหรือว่าแบบจัดงานหรือเล่นไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยคนไทยเต้นแซ่บมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเวลาเขาเห็นเขารู้สึกว่าสะใจมากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเหมือน
うん、すごい。
Dancing, dancing.
คนชอบดนตรีจริงๆ
Powerful.
パワフル。
เป็นหนึ่งในนั้น
いや
<laughs> เวลาไปดูคอนเสิร์ต
私もその中です。
いやいや、すごくいいです。
กูก็เต้นเต็มที่กันเลยก็ทำให้ศิลปินสนุกขึ้นด้วยนะจริงๆแล้วอะเนาะอ่ะด้านหลังกันบ้างชอบอะไรที่สุดประทับใจอะไรที่สุดคะ
いや、うん。
I love Thailand food.
อื
อาหารไทยค่ะ
Yes.
うん。
มชอบอาหารไทยเออชอบอะไรที่สุดรู้ไหม
うん。
一番好きな食べ物は？
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ
Yeah.
あ
มันอร่อยจริงๆก็แหละนะคะอันนี้
<laughs>
<laughs> ชอบอาหารมากที่สุดอ่ะคนสุดท้ายซูซูกิล่ะคะพี่ซูพี่ซู
ピース。
そうですね。僕は、タイの気温、暑さ、
อืม
僕が沖縄出身ということもあって、
ああ。
うん。
すごいこの懐かしさをどこか感じるし、すごい元気になります、タイに来ると。
ด้วยความที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอุณหภูมิประเทศไทยมันค่อนข้างจะอยู่ในสไตล์ร้อนๆเนาะแล้วก็บ้าน
ค่ะ ค่ะ
สบาย
เกิดเขาเป็นคนโอกินาวาเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบอากาศประเทศไทยพอแบบมาเจออากาศเนี้ยก็รู้สึกว่าคิดถึงบ้านเกิดขึ้นมารู้สึกเป็นความแบบเคยชินอะไรอย่างเงี้ยชอบค่ะรู้สึกแบบร่าเริงขึ้นมาเลยเวลาเจออากาศประเทศไทย
โอกินาวาใช่ไหม อ่า เอออากาศมันจะใกล้เคียงกันนะคะอ่ะแต่ว่าตอนนี้เสียดายมากๆใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้หนุ่มๆทิ้งท้ายด้วยการร้องเพลงบักคุองให้ฟังแบบสดๆ แล้วก็ถ้ามีท่าเต้นแอบสอนให้เราหน่อยได้ไหมเผื่อว่าไปทำ
Oh,
challenge ด้วยกันค่ะ
challenge?
BAKUON っていう曲のちょっと生で聞きたいなんですけど、ちょっと歌ってもらっていいですか？
お
でもしその簡単な
Oh,
อืม
ダンスとかあれば教えてもらっていいですか？
Oh, dance.
okay, dance.
ครับ
We can dance.
爆音
Yeah, lecture.
Dance Challenge.
Dance challenge lecture.
challenge ก็ได้ค่ะมาค่ะ
Okay,
Okay, lecture
Quick.
is quick.
yeah.
Quick.
อันนี้เหรอ
Quick,
Five, six, seven.
quick.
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 อืม
ได้
Huh.
ได้ได้
Then
チャララ、
แล้วเหรอ
โอ
は
อู
は
あ
チャカチャ
チャララ。
Then I'm back on track.
Then I'm back on track.
Track.
Then boom, boom,
Left, right, throw, neck,
oh. チャカチャ
shake.
チャカチャ
タタチャチャチャ。
Then I'm back on track.
Then I'm back on track.
โอ้
Okay.
So hard.
<laughs>
It's so hard.
めちゃくちゃ難しい。
はあ、めちゃ くちゃちょっと難しいですね。
So first,
難しい。
Yeah.
ちょっと難しいですね。อ่ะแต่ว่าไปทำกันได้อ่ะถ้างั้นขอเป็นแบบว่า
うん。
on beat ปกติทำให้ทุกคนดูหน่อยได้ไหมคะ
じゃあちょっ と一回じゃあ
On beat.
OK ครับ
みんなで見せてもらっていいですか？
โอเคนะครับ โอเค
ครับ
on beat นะคะมาค่ะ
นะครับ
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหมพร้อมไหม
ทำไม
okay, let's go.
Let's go.
Five, six, seven.
あ、
Oh,
oh music?
music?
Yeah.
อ๋อเออก็ได้นะเพราะมันเป็น
Music?
ท่า on beat
Oh, yeah.
ใช่
เนาะจริงจริงจริงเปิดเพลงให้หน่อยก็ได้ค่ะมามา
Tick tick tock.
แต่ทุกคนทำมือท่านี้ก่อนได้เลยทำรอไว้เลยท่า
Quick.
Yeah,
นี้
it's probably so no lyrics.
อันนี้เนาะ What is this? これ何ですか
Wolf
อ๋อ Wolf
Wolf
Pose.
Horse.
Yeah.
อ๋อ wolf
ไม่ต้องเปิดใส่
Yeah.
pose
ไมค์ไหม
อ๋อได้ค่ะมาไปเลยเห็นไหมได้ยินเพลงฉันก็ต้องเต้น
<laughs> They're dancing. <laughs> Yeah.
โอเคはい、
มา
3、2、1。
Okay. Quick.
Track.
สุดยอด
Yeah.
ประทับใจอ่ะเต้นก็ดีมากร้องก็ดีมากเลยอ่ะ
みんなダンスも歌もうまいんですね。ちょっと感動し、今めっちゃ
Yeah, oh.
Thank you.
感動してます。
素晴らしいです
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
สุดยอดั
ขอบคุณ
บ
เลยนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ให้ฝากผลงานไว้กับแฟนๆชาวไทยหน่อยดีกว่าค่ะ
まあ、最後なんですけど、ちょっと皆さんに宣伝とかもお願いします。
宣伝。
ใครดี
宣伝。
爆音の楽曲の宣伝ですか？
はい。
あ、
で、これからのも、まあ、全部全体で宣伝でお願いします。自分の SNS も。
SNS、あ、僕たち、ウルハラハーモニー SNS もやらせていただいたり、さっき歌わせていただいた、1000ページだったりも、僕たちの YouTube でカバー動画出させていただいたりしているので、ぜひ皆さん、僕たちをFollow me してください。よろしくお願いします。
Follow me, follow me.
ค่ะก็จะ
あ、そして6月、7月、 Mixed Pop でまたタイに来させていただくので、その時ぜひ皆さん僕たちのライブに遊びに来てください。
เดือน7เดือน7
お願いします。
ค่ะก็เมื่อกี้เขาก็ได้โฆษณาตัว
します。
SNS ของเขาโซเชียลมีเดียของเขาไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพลงที่เขา cover เมื่อกี้นะคะ ก็จะมีในช่อง YouTube ของเขาด้วยก็ไปติดตามพวกเขากันได้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีงาน Mix Pop ที่เขาจะมาร่วมในเดือน 7 ด้วยค่ะ มีอีกนิดนึงค่ะน้องอยากฝากอะไร
ได้เลยค่ะ
And
明日の FWD に出演させていただくので、ぜひ足を運んでください。よろしくお願いします。
พรุ่งนี้จะมีงาน FWD นะคะ น้องๆก็จะมีขึ้นแสดงด้วยเหมือนกันมาดูกันได้ค่ะ
โอ้ โอ้เยี่ยมเลยงานเยอะมากๆเลยอ่ะสุดยอดเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ
イベントが多いですね。
ขอบคุณครับ
คะขอบคุณนะคะ
อ่า
ขอบคุณครับ
ありがとうございましたอ่ะสุดท้ายนี่ขอหนึ่งคนส่งเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันหน่อยจ้า
まあ最後なんですけど、一人が代表でちょっとまあこの曲聴きましょうという感じでお願いします。お願いできますか？まあ曲紹介ですね。
โอเคครับあ、マイクあ、普通に。はい、タイの皆さん、今日はありがとうございました。
ありがとうございました。
ぜひ、
ขอบคุณครับ
BAKUONチャレンジしながら、爆音の楽曲聴いてください。よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
お願いします。
อย่าลืมเล่น challenge แล้วก็ไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
โอเคไปฟังเพลงนี้กันเลยค่ะ
Quick!